วันนี้นะครับจะแสดงวิธีการ write address นะครับ โดยใช้ program Test lamp นะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับดับเบิลคลิก ที่ โปรแกรมครับ พอโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ ทำการ connect controller นะครับ โดยที่เราจะต้องต่อ controller ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อ controller ด้วยสายแลนกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เปิด controller ไว้นะครับ แล้วกด connect ครับผม นี้ช่องนี้นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ เอาไว้สำหรับ write address นะครับ ก็คือ เราจะ write address ให้หลอดไฟดวงนั้นนะครับ เป็นเลขอะไรเราก็ ใส่ตัวเลขของหลอดไฟไปที่นี่นะครับ ในช่องนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ ถ้าเราจะ write address เราก็กดนะครับ ส่วนช่องล่างนี้เอาไว้สำหรับสั่ง on หลอดไฟนะครับ ที่เราต้องการนะครับ โดยใส่เลขที่เราจะ on เข้าไปในนี้นะครับ แล้วสั่ง on ครับ เรามาเริ่ม write address กันเลยครับ ผมจะ write address หมายเลข1ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ หมายเลข1นะครับ เราจะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงอันดับที่12นะครับ ในขณะที่ เรา ใส่ก่อนที่เราจะกดนะครับ เราให้อีกคนหนึ่งนะครับ ไปกดที่หลอดไฟไว้รอเลยนะครับ แล้วเราก็คลิกนะครับที่ set lamp นี่ครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับ เราจะคลิกกี่ครั้งก็ได้นะครับ เพื่อ confirm ว่า ได้ write address แล้วนะครับ ตัวนี้หลอดดวงแรกก็เป็นเลข1นะครับ ต่อไปเป็นเลข2ครับ เราก็เปลี่ยนเพิ่มกดบวกไปนะครับ เป็นเลข2ครับผม3ครับ4ครับ5ครับ6ครับ7พอดีว่าตัวนี้มันจะข้ามเป็นเลข8ครับ เลข8ครับ9ครับ10ครับ11ครับ แล้วก็12กด โอเค ครับเรียบร้อยครับ ครับ หลังจากที่เรา write address ไปแล้วนะครับ ก็ ผมจะลองสั่ง on หลอด1ถึง12เมื่อสักครู่ write address ไว้นะครับ ผมก็ จะสั่ง on นะครับ โดยใส่เลข1นะครับ to 12นะแล้วกด on lamp นะครับ นะครับ ปึ๊บ นะครับไฟที่สั่งก็จะติดขึ้นมานะครับ ปึ๊บทีนี้ ลองกดหมายเลข1ครับ ครับพอกดหมายเลข1นะครับ ในช่องนี้นะครับ มันก็ Data นะครับ ก็จะส่งกลับมา ว่า1โอเคนะครับ1โอเคก็แปลว่าได้1ได้มีการกดไฟนะครับต่อไปเลยครับ2นะครับ3ครับไล่ไปเรื่อยๆ4 5 6ครับ9 10 11 12นะครับ12โอเคครับผม เบอร์12เนี่ยจะพิเศษหน่อยคือเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ใช้เซ็นเซอร์นะครับ ใช้มือแหย่ โอเคครับ นะครับ ต่อไปเป็น ฟังก์ชัน Test lamp ในโปรแกรมนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน Test lamp ในโปรแกรมนี้มีประโยชน์เอาไว้สำหรับการ ทดสอบดวงไฟนะครับ ว่าดวงไฟที่เราจะใช้งานเนี่ยมีดวงไหนชำรุดหรือเปล่านะครับ โปรแกรม Test lamp นี้จะอยู่ใน โปรแกรม Picking ทั่วๆไปนะครับ โดยโปรแกรม Test lamp ก็จะมีฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน on ฟังก์ชัน check address นะครับ หรือจะ on เป็นลายหลอดไฟก็ได้นะครับ เรามาเริ่มแนะนำกันเลยนะครับ นี้ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นฟังก์ชัน on นะครับ ก็คือ เมื่อคลิกที่ฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ย ไฟก็จะติด ตาม ดวงไฟในรายการของ BOM นะครับ ผมลองกดดูนะครับ ปึ๊บนะ ไฟที่ติดขึ้นมาก็จะมีไฟหมายเลข1 2 3 4 5นะครับ เพราะว่าเป็นไฟที่อยู่ในรายการ BOM นะครับ ที่ ใน BOM ใน database ของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ นอกจากที่ไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับ ที่หน้าจอนะครับ ในช่องหมายเลข1 2 3 4 5นะครับ ตามเลข address ของหลอดไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่า เป็นไฟเป็นสีสถานะว่าปกตินะครับลองกดที่หมายเลข1ครับผม กดหมายเลข1นะครับ หมายเลข1ก็เมื่อกดที่หมายเลข1นะครับ สีสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ และก็จะมี ตัวหนังสือตอบกลับมานะครับว่า1โอเคนะครับ แล้วก็ status ก็เป็น push นะครับ กดให้หมดเลยครับ ครับตอนนี้ก็ทุกตัวก็ถูกกดเรียบร้อยนะครับ ก็จะถูกตอบกลับมานะครับ เป็นสีเขียวทุกตัวนะครับ พร้อมกับสถานะโอเคนะครับ แล้วก็ push ตรงนี้นะครับ ผมกดเคลียร์ไปก่อนนะครับ clear all ฟังก์ชันต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชัน check address นะครับ check address เนี่ยมีประโยชน์เอาไว้สำหรับ การ ดูหมายเลข address ของหลอดไฟนะครับ ในกรณีที่เรา อาจจะจำไม่ได้ว่าหลอดไฟ ดวงไหนของเราเลขอะไรนะครับ ลองคลิกที่ check address ครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ และเมื่อเรากดที่ ดวงไฟนะครับก็ดวงไฟก็จะโชว์เป็นหมายเลขกดหมายเลข1นะครับ ก็จะโชว์หมายเลข1ขึ้นมานะครับ กดที่2นะครับ ก็เป็น2 3นะครับ4นะครับ5ครับ6ครับ7นะฮะ นะครับ ตามนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ตัวนั้นก็โชว์เป็น12ขึ้นมาครับ โอเคครับ แล้วก็เคลียร์ไปก่อนนะก็สมมติว่าไม่เช็คแล้วก็เคลียร์ไปนะ กดเคลียร์ไปหลอดก็จะดับนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็สามารถที่จะคลิกที่ ตำแหน่งของดวงไฟที่เราต้องการจะ on ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมคลิกที่12นะครับ ปึ๊บหลอดไฟหมายเลขที่12ก็จะติดขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมคลิกที่14ครับ ปึ๊บ นะครับผมคลิกที่14เกิดอะไรขึ้นครับ14กลายเป็นเลขกลายเป็นสีแดงนะครับ และขึ้นเป็น abnormal นะครับ เพราะว่าเราไม่มีหลอดหมายเลข14สีแดงก็จึงปรากฏขึ้นนะครับ ในกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าถึงแม้ว่าหลอดไฟ เรามีหลอดไฟหมายเลข10เรามีหลอดไฟหมายเลข1แต่หมายเลข1เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็แปลว่า หลอดหมายเลข1เนี่ยอาจจะต่อแบบไม่ถูกต้องนะครับทำให้หลอดไฟมีความผิดปกตินะครับทำให้โชว์สถานะเป็น abnormal นะครับ อันนี้ก็คือเราไล่คลิก ไปได้เลยนะครับ ตามที่เราจะ on นะครับ เมื่อเลิกแล้วก็เคลียร์นะครับ ในส่วนสีเหล่านี้นะครับ ก็คือ ดวงไฟของเรานะครับ ถ้าเป็นรุ่น standard นะครับ มันก็จะแสดงได้7สีนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ลองเปลี่ยนสีแดงดูนะครับ เนี่ยหลอดเบอร์1ของเรานะครับ เป็นรุ่น standard นะครับ ซึ่งเปลี่ยนสีได้7สีนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ จบแล้วครับ